สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้เช้าของวันที่ 17 พฤษภาคม 2568 เนาะ เช้าๆ ค่ะ มาเอาบุญนำกันเด้อจ้าเนาะ อนุโมทนาสาธุบุญกับพ่อๆ แม่ๆ ปู่ๆ ตายายนะคะ เพิ่นมาใส่บาตรตอนเช้ากันนะคะเนาะ เป็นจังไดแน่เมื่อวานนี่ ทั้งลาว ทั้งฮานอย ปังบ่ แล้วก็ทั้งรัฐบาลไทยเนาะ ผู้ใดได้ก็ยินดีนำ ผู้ใดบ่ได้ก็สู้ๆ ต่อนะคะ FC ก็หลายๆ คนเนาะ ซื้อถืก ซื้อหวยบ่ถืกช่องทางนะคะ ถืกโดนโกงไปหลายคนอยู่เนาะ อยากให้แจ้งให้ทราบว่ากลุ่มพี่พหัสตอนนี้นะคะ เพิ่นเปิดกลุ่มอยู่ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้มีเจ้ามือมา อันลิงก์หวยมาให้ซื้อนะคะเนาะ กลุ่มพี่พหัสนะคะ เป็นกลุ่มปลอม ถ้าว่าผู้ใดซื้อหวยอยู่ในกลุ่มพี่พหัสถือว่าเป็นกลุ่มปลอมนะคะ เนาะ ให้ระวังเด้อเนาะ พวกมิจฉาชีพมันมาทุกรูปแบบนะคะ FC จ๋า มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ให้ทุกคนระวังด้วยเนาะ เมื่อวานนี้มีผู้หนึ่งว่าถืกทั้งบนถืกทั้งล่าง ละถืกทั้งตัววิ่ง ตัวรูดเนาะค่ะ แต่ว่าบ่ได้เงิน เขาบล็อกเลยเนาะ เมื่อวานนี้เนาะ ให้ FC ทางช่องระวังกันทุกคนเด้อ บอกแจ้งเตือนกันทุกๆ คนค่ะ อันที่ว่าเขาเจ้า FC พี่พหัสว่าอยู่ในกลุ่มพี่พหัส อันซื้อหวยแล้วอันถืกแล้วบ่ได้เงิน เขาบล็อกเลยมันเนี่ย อันมันกลุ่มปลอม กลุ่มเก่า กลุ่มปลอม
ของแม่ก็กลุ่มปลอม
แม่น กลุ่มปลอมหลาย
บ้านพันคุณพัน ยึดกลุ่มแม่ห้าหกเจ็ดกลุ่ม
นั่นแหล้ว ก็แบบนั้นแหละ
นี่แหละ โอ้ย ที่เกี่ยว
แม่ออกมาได้ 3 ปีแล้ว
ค่ะ
แจ้ง FC เด้อ
ก็นั่นแหละ แจ้งกลุ่มปลอมหลาย กลุ่มพี่พหัสแปดกลุ่มเขายึดไปเบิดเนาะ
ของแม่ก็เจ็ดกลุ่มของบ้านพัน
อ่ะ เดี๋ยวทำใส่บุญ ใส่บาตรกันเด้อค่ะ FC ค่ะ อ่ะ อนุโมทนาสาธุบุญไปด้วยกันเนาะ มาจ้า FC จ๋า หลังจากที่เฮาไปทำบุญร่วมกันมาแล้วเนาะ เฮากะมาเบิ่งผลฮานอยของสี่เซียนเมื่อวานนี้นะคะ ว่าทำผลงานออกมาได้ดีบ่นะคะ เมื่อวานนี้เนาะ ลุ้นแทบใจจะขาดนะคะ <laughs> เกือบตายนะคะ โอ้ย ย้อนว่าอัน 78 บ่มานำกันนี่ละ ล่างนี่ละ จั่งบ่ซื้อนะคะ FC เนาะ ก็เลยบ่ได้จ้อยนะคะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เนาะ โค้งสุดท้ายบนลงล่าง ล่างขึ้นบนเนาะ ถ้าผู้ใดซื้อกันบนกันล่างจะได้บนล่างเลย แต่ว่าอาจารย์เพิ่นได้เนาะ เฮาซื้อเลขของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นะ ให้ซื้อบนซื้อล่างไว้ด้วยนะคะ FC เพราะว่าเลขเพิ่นนะ จะมักสลับกันนะคะ โดนๆ จะดังออก แต่ว่าชุดแรกที่เพิ่นให้มานะคะ ชุดแรกที่อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ให้มาต่องวดเนาะ 709 ข้างบนนะคะ ก็เข้าที่ 09 ตรงๆ เลยเนาะ รอบแรกนะคะ รอบที่สองมาเอาสลับกันเลย เลยอันเป็นบนเป็นล่าง ล่างเป็นบนซ้ำเนาะ อ่ะ บ่เป็นหยังค่ะ งวดนี้งวดหน้าสู้ต่อนะคะ มีมื้อหนึ่งจะเป็นมื้อของเฮานะคะ สามตัวตรงๆ รางวัลที่ 1 ใกล้ๆ เข้ามาแล้วค่ะ นี่ค่ะ บ้านใกล้ๆ บ้านบากนี่นะ บ้านโคกลามนะคะ ถืกรางวัลที่ 1 นะคะ FC ผัวเมียบ่หลาย อายุบ่หลายเนาะ อายุกลางๆ คนนี่แหละ เมื่อวานนี้เขาเจ้าเฮว่าซั่น โอ้ย สะออนเนาะ ยามใดเด้เฮาจะถืกนำเพิ่น 12 ล้านนี่ แม่น้องคำแพงถืกรางวัล 12 ล้านนี่ ทำบุญกระจายเลยนะคะ <laughs> เนาะ อ่ะ เฮาเข้ามาเบิ่งผลฮานอยเมื่อวานนี้กันก่อนเนาะ นอยพิเศษบนออก 964 ล่างออก 61 ส่วนฮานอยปกติบนออก 887 ออก 987 นะคะ ขอโทษ 987 ล่างออก 66 ส่วนฮานอย VIP บน 836 ล่างออก 45 นะคะ อยากถืกเด้นะ อยากถืกรางวัลที่ 1 จักเทื่อเด้ ความฝันที่อยากเฮ็ดทำบุญ ก็สิได้เฮ็ดได้ทำอย่างสมใจเด้อเนาะ ส่วนของเซียนโคราชเมื่อวานนี้วิ่งรูด 8 กับ 7 มาทั้งสองตัวนะคะเนาะ ตัวเด่นก็มา ตัวรองก็มา จับคู่เข้าชุดเน้นหนึ่งฮานอยเนาะ เข้าที่ 87 บนของฮานอยปกติเข้าตรงๆ นะคะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่ให้ 9 กับ 7 มาที่ 7 ก็จับคู่เข้าที่ 78 เลขออก 87 ชุดล่างนะคะ ชุดล่างว่าซะ ชุดรองนะคะ ชุดรองของเซียนเชียงใหม่เนาะ เข้าที่ 78 เลขออก 87 บนของฮานอยปกตินะคะ เว้ากลับไปกลับมาอยู่ เว้าบ่ถืกจักเทื่อ ส่วนของเซียนอุดร เมื่อวานนี้วิ่งรูดเด่น 4 รอง 2 4 มา 2 ฮานอยเนาะ มาฮานอยพิเศษกับฮานอย VIP แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ของพี่พหัสวิ่งรูดเด่น 8 รอง 4 8 ก็มานะคะ 4 ก็มา แต่ว่าก็จับคู่บ่เข้าคือกันเนาะ เรามาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ 17 มื้อนี้กันต่อเลยนะคะ FC วันที่ 17 นะคะ วันนี้ของเซียนเชียงใหม่สำหรับแนวทางฮานอยรวมวิ่งรูดให้มาเด่น 8 รอง 9 บนล่าง จับคู่ให้ชุดเน้นมี 81 82 83 84 แล้วก็ชุดรองมี 91 92 93 แล้วก็ 94 นะคะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูดเด่น 9 รอง 7 เมื่อวานนี้มาตัวรองเนาะ ตัววิ่งตัวรูดมาตัวรอง 7 จับคู่เข้าชุดรอง 78 เลขออก 87 บนของฮานอยปกติ 1 ฮานอย ส่วนวันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 8 รอง 9 จับคู่ชุดเน้น 81 82 83 84 ชุดรอง 91 92 93 แล้วก็ 94 นะคะ มาต่อที่ของเซียนโคราชนะคะ ส่วนของเซียนโคราชวิ่งรูดเด่น 6 รอง 5 นะคะ วันนี้จับคู่ให้ชุดเน้นมี 61 65 67 ชุดรองมี 51 54 57 นั่นเองค่ะเนาะ ของเซียนโคราชวันนี้ ส่วนเมื่อวานเซียนโคราชวิ่งรูดเด่น 8 รอง 7 ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวเลย จับคู่เข้าชุดเน้นหนึ่งฮานอยนะคะ มาที่ 87 นอย ปกติบนเข้าตรงๆ เนาะ มีคุณพี่ท่านหนึ่งค่ะ เพิ่นมักเอาฮานอยสี่เซียนนี่ไปซื้อรัฐบาลไทยนะคะ เพิ่นถืกนะคะ เมื่อก่อนเพิ่นว่า แม่น้องคำแพงลงฮานอยให้เร็วๆ หน่อย จะได้เอาไปซื้อรัฐบาลไทยนะคะ เพิ่นว่า ก็แม่นอีหลีเนาะ แม่เพ็ญสังเกตแล้วกะ เวลาลงฮานอยไปมาเบิ่งรัฐบาลไทยออกรัฐบาลไทยตลอดเลยนะคะ แต่เดี๋ยวนี้บ่เห็นเพิ่นขอมาเนาะค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ FC จะลงทุนกับบ้านใดเนาะ การเสี่ยงโชคอยู่บ้านใดเว็บใดก็ให้ระมัดระวังเด้อนะคะ เพราะว่ามีมิจฉาชีพมันหลายเนาะ เอาชื่อคนอื่นไปหากินนะคะ FC เนาะ มีเมื่อวานนี้มี FC ท่านหนึ่งเพิ่นถืกเพิ่นบ่ได้เนาะ เพิ่นว่าเห็นพระหัตถ์การันตีให้ว่าได้ อันเมียงเกาะเพิ่นว่า ก็เลยไว้ใจว่าซั่น บ่แม่นเนาะ เป็นเขาเจ้าเอาชื่อพี่พหัสไป เอาชื่อพี่ประหัสไปเฮ็ดกลุ่ม สร้างกลุ่ม หรือว่าพวกที่มันเข้ามากลุ่มแล้ว แล้วมันยึดกลุ่มพี่ประหัสไปนั่นน่ะ แปดกลุ่มนะคะ ที่เขายึดไป ก็เลยเป็นของมิจฉาชีพหมดทุกกลุ่มเลยเด้อจ้าเนาะ ให้ระมัดระวังกันดีๆ ก่อนเสี่ยงซื้อนะคะ อ่ะ ไปต่อนะคะ ถ้าผู้ใดอยากฮู้ก็ให้ไปเบิ่งติดตามทางยูทูบเอาเด้อเนาะค่ะ บ่แน่ใจให้โทรมาเบอร์ ถ้าบ่แม่นพี่ประหัส ถ้าบ่แม่นแม่น้องคำแพง อย่าไปหลงเชื่อเด้อค่ะ FC ส่วนของเซียนอุดรวันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่น 1 รอง 3 จับคู่ให้ชุดเน้นมี 21 28 แล้วก็ชุดรองมี 31 กับ 38 ค่ะ ของเซียนอุดรวันนี้ ส่วนเมื่อวานเซียนอุดรวิ่งรูดให้มาเด่น 4 รอง 2 ตัววิ่งตัวรูดมาตัวเด่นนะคะ 4 เข้าสองฮานอย มาฮานอยพิเศษกับฮานอย VIP เนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า มื้อนี้ให้มาใหม่ วิ่งรูดเด่นที่ 1 รอง 3 จับคู่ชุดเน้น 21 28 แล้วก็ 31 38 นั่นเองค่ะ สุดท้ายท้ายสุดมาปิดคลิปด้วยของพี่ประหัสนะคะ สำหรับของพี่ประหัสวันนี้วิ่งรูดบนล่างให้เด่นที่ 4 รอง 8 จับคู่ให้ชุดเน้นมี 43 กับ 48 ชุดรองเป็น 83 กับ 89 นะคะ FC เสียดายแฮงค่ะ 94 เนาะ เลขลาวเมื่อวานนี่ เพิ่นบ่ถืกจ่อยเนาะ เสียดาย 37 ของอันนั่นมื้อนั้นเนาะ มาออกงวดที่สองเนาะ บางงวดหนึ่ง ส่วนเมื่อวานนะคะ ของพี่ประหัสก็ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวเลยเนาะ 8 ก็มา 4 ก็มา แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้า มื้อนี้เพิ่นให้วิ่งรูด 4 เด่น 4 รอง 8 เมื่อวานนี้เด่น 8 รอง 4 มื้อนี้เด่น 4 รอง 8 นะคะ จับคู่ชุดเน้นมื้อนี้เป็นเน้นที่ 43 และ 48 รอง 83 กับ 89 นะคะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ ผู้ใดอยู่ในกลุ่มนะคะ กลุ่มเก่าเซ็นซะเนาะค่ะ กลุ่มเก่าของพี่ประหัสแจ้งเตือนกันไปหลายๆ คนแน่เด้อนะคะ ระวังมิจฉาชีพค่ะ มันหลายแฮงค่ะ มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ มาทุกวิธีทางนะคะ เนาะ ระมัดระวังกันดีๆ ค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันยกช่องอีกค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ